เออ ถ้ากินเมิดอะ ผู้ใดจ่ายเงินครับ
บ่ฮู้ครับ ทุกคนครับ ผมจะมาโชว์สเต็ปจักรยานซิ่งของผมนะครับ ผมทำเองครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับบีมฟิล์ม Channel
ครับ
วันนี้เราก็จะมากินปลาเผากันนะคะ นั่งกินอยู่หลังกระบะนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นปลาเผาของเรานะคะ
เนี่ย มากินกันเลยพี่น้อง
อันปลา
มากินกันเลยพี่น้อง
อันนี้ปลาเผาคือเป็นหยังคือหมดไปครึ่งโตแล้ว
พอดีกินไปก่อน
อ๋อ แม่นติจ้ะ
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บแฮงแม่ บ่ทันได้ถ่ายคลิป ก็เลยกินไปหมดก่อน
ครับ
อ๋อ ถ่ายคลิปบ่ได้ ก็เลยกินก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ จ้ะ
นี่นะ เดี๋ยวกินให้ดูนะ
เออ กินให้ดู โอ้
นี่เน้น
โอ้ เน้นๆ เลยแม่นบ่ โอ้
ตักน้ำจิ้มแบบ
เออ โอเค
ประมาณช้อนหนึ่ง
เออ ประมาณช้อนหนึ่ง แล้วแต่ความแบบว่า แล้วแต่มัก มักแบบใดเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เฮาก็ม้วน
ม้วน ม้วน อ๋อ ใส่ข้าวปุ้นบ่ครับ
บ่ใส่
อ๋อ อันนี้บ่มักแม่นบ่ครับ
บ่มัก
อ๋อ ครับ อ่ะ
แล้วก็ซดเข้าปากเลยครับ
ซดเข้าปาก
ครับ
ซดเข้าปากหรือยัดเข้าปาก ยศ ซดเข้าปากหรือยัดเข้าปากครับ
ซดเข้าปาก
ยัด ปาด คือแจ่วบองอะ มัน นี่นะ แซ่บบ่
แซ่บครับ
อื้อหือ สุดยอดบ่
สุดยอด
สุดยอดบ่ แซ่บแฮงเนาะ ตัดต่อ ตัดต่อ ปึ๊บ ยัด ผู้หนึ่งก็มักนางงามเนาะ ยัดเข้าไปครับ
ตุ้ย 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 เวลาเขาตุ้ย
เออ ตุ้ย ตุ้ยเข้าไป ตัด ครับ ครับ ยัด โอ้ย เฮ้ย เสด็จโอเค ผ่านนะ
มักผ่าน
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
ครับ เอาอีกบ่ครับ
เอาอีก
เอาอีกบ่ครับ แซ่บบ่ อันนี้กินได้บ่ครับ
ไม่ได้ครับ
เป็นหยังคือกินบ่ได้ครับ
มันเป็นก้าง
อ๋อ เป็นก้าง ถ้ากินเข้าไปมันเป็นหยังครับ
จะติดคอ
อ๋อ ติดคอ โอ้ย แม่นอยู่ติ โอ้ โอเค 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 กินบ่ได้ครับ
ตุ้ย ตุ้ย
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้โห
ต้องละเอียดก่อนนะครับ
อือ ต้องละเอียดก่อน โอ้โห เอาเลยครับ
นี่ต้องละเอียดเห็นไหม นี่ต้องละเอียดเห็นไหม
ครับ ตัดปึ๊บ โอ้โห สำเร็จ โอ้ ราดปึ๊บ เอาปลาใส่อีก ผู้เป็นบ่ครับ
บ่เป็น
บ่เป็นครับ โอ้ กินแต่เป็นผักกาด
เอาก็ม้วน
อ๋อ ม้วน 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 โอเคครับ ม้วน ม้วนแล้วเฮ็ดจั่งใดครับ ม้วนแล้วเฮ็ดจั่งใดครับ
ยัดเข้าปาก
เอ้ย สุดยอด เอ้ย บังเอิญ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากอะ แซ่บ
ยัดเข้าไปอีก ยัดอีก ยัดอีก ปั๊บ
เอาเตี้ย ยกน้ำกิน
เนี่ย แล้วก็มากินหนักข้าวเผ็ด
กินหยังก็
ข้าวเผ็ด
เผ็ดติดคอนำบ่
ติด
อ๋อ โอ้ ต้องเอาน้ำรองคอติ อ๋อ เป๊ปซี่น้ำรองคอติ
นี่ของ
โอ้ย สุดยอดเลยครับ สุดยอดอะ เช็ดปากแน่ เออ เช็ดปากแน่ เช็ดปากแน่ เช็ดปากได้บ่
เราจะเช็ดปากกันนะครับ
แซ่บแฮงบ่
โอ้ มันยูทูบอีหลีว่ะ เด็ก เป็นเลย
กู เดี๋ยวเล่นใหม่เด้อ โอเคได้เลย เอาใส่ได้เลย
ครับ โอเค นะครับ
เล่นได้ แสดงว่าเล่นได้
นะครับ
เล่นได้ มึงเห็นใน เห็นคลิปอันนั้นบ่ น้องพี่จาอหย่างนั้นน่ะ โอ้โห นั่นกำลังดังเลยเดี๋ยวนี้
เอาเช็ดปากครับ เอา เออ เวลาแสดงมันแสดงสิแม่
อันนี้ของแท้มันแสดง
ระดับมือโปรครับ
อันนี้กินจริง
แซ่บ
นี่ครับ เราจะกินอีกครั้งครับ
อันมื้อนี้ อันนี้ที่กินเฮ็ด ที่กินแซ่บแบบของมักหรือว่ามื้อนี้บ่ได้กินข้าวครับ
ของมักครับ
อ๋อ เพราะอีกอย่างหนึ่งกับมื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวนำแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เออ
เอา สู้ไป
ไปได้
นี่เราต้องเอาก้างออก
เออ
เออ
แล้วก็ละเอียดละเอียด
ละเอียด
ใส่
ใส่
มันก็ขั้นตอน
ขั้นตอน ดูขั้นตอน
ใส่เข้าไป
ขั้นตอน
เดี๋ยวกูฮู้แล้วว่ากูสิได้เปิดยูทูบกับไผนะ
ได้ไป
แล้วก็ม้วน ม้วนเหมือนเดิม
ยัด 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 ยัดมาทีเดียวเดี๋ยวบ่ครับ เออ โอ้โห ปากน้อยๆ จำๆ
ขอมาจัดให้
ผ่านเลยมา เมื่อใด
บ่คือกันแม่นบ่ อ๋อ เจ้าของนี่คือมักกินแต่ใบแม่นบ่
ใช่
อ๋อ แต่ก้านบ่มัก แม่นบ่
แม่น
ครับ เออ บ่ แต่อีกอย่างหนึ่งอะ ถามว่าอีกอย่างหนึ่ง ถามอีกอย่างหนึ่งได้บ่ครับ
ครับ
ถ้ากินปลาหมดโตนี่ ถ้ากินปลานี่หมดโตกินได้บ่ หมดบ่
หมดครับ
เออ ถ้ากินหมดอะ ผู้ใดจ่ายเงินครับ
บ่ฮู้ครับ
นั่นแหละ ไปได้ ไปได้
เนี่ย แซ่บ
บ้ากู แสดงว่าเล่นได้เลย เล่นได้ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอันนี้เด้อ ลองทดลองกันเด้อ บาป ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่
ขอทดลองกันดู
เดี๋ยว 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 บีม สิถ่ายก็คือบ่บอกว่าสิได้แต่งหน้าใหม่ สิได้แต่งหน้าใหม่ กูสิได้กินกับลูกกับหลาน
นี่ครับ ปลาก็เริ่มหมดแล้วเด้อ
เออ ครับ ใส่
ปลาก็เริ่มหมดแล้วครับ
เออ ปลาก็เริ่มหมด เออ มันก็ฮู้จักเว้าอีกว่ะ เออๆ
ตอนใหญ่
เออ ตอนใหญ่ๆ เออ แสดงว่ามัน เออ ฉลาดอยู่ เออ โอเค ใส่ได้ อ่ะ เออ
เราต้องเอาปลาเยอะๆ ด้วยครับ
มันจะ
มันจะได้
อ๋อ มันสิได้
อิ่ม
อ๋อ มันสิได้อิ่ม มันสิได้แซ่บ
ครับ
เออ มันสิได้รสชาติว่าแซ่บ
แม่น
ครับ
ฮาดเลือกปลาตัวนี้
แล้วก็ตักน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใส่ เฮาก็เริ่มหมดแล้วเด้อ
เออ น้ำจิ้มเริ่มหมดแล้ว น้ำจิ้มน้อยติ นั่น เออ เอาไปครับ นั่นแหละ นี่แหละกูมักต้น
สวัสดี
เนื้อปลา แล้วก็จะจิ้มใส่อันนี้ด้วยครับ
เติมเข้าไปอีก ให้มันแซ่บแม่นบ่
แม่น
เออ เอาไป เอาไปอีกครับ เออ ก็ว่าตัวนี้ป้าบ่ได้กินแล้วล่ะ
หมดคลิปกูก็ว่าสแต็กอะ
เดี๋ยวมื้ออื่นถ่ายใหม่เด้อ พี่โดโทรมาแล้ว
โทรมา
แล้วเรากำลังจะมากินหยังกันครับ ข้าวเหลืองข้าวแห้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่องบีมฟิล์ม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ทุกคนครับ ผมจะมาโชว์สเต็ปจักรยานซิ่งของผมนะครับ ผมทำเองนะครับ นี่ครับ